ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามีถ่ายละครแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีในไหมนะ ต้องรอดู ถ่ายละครกี่วันครับอ่า ปกติเขามีถ่ายสามวัน แต่ว่า ผมถ่ายแค่วันเดียว ขอบพระคุณที่กดให้นะครับ จะรีบติกหลอกมา น้องมาขอนแก่นวันไหนครับพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้
ถือได้ว่าเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วนะคะสำหรับน้องต้าวหยองก็มีผลงานนะคะหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าละครนะคะทางช่องแปดช่องเก้าเนาะและล่าสุดนะคะน้องต้าวหยองก็ได้ไปถ่ายละครนะคะของทางช่องเก้ามหัศจรรย์รักดอกซากุระนะคะเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำเล็กๆน้อยๆนะคะใน TikTok ก็ รอชมผลงานนะคะน้องต้าวหยองแล้วก็น้องต้าวหยองก็ได้โพสต์ขอบคุณนะคะโพสต์จาก Facebook ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ ขอบพระคุณพี่ดุ๊ก ดรซัน พี่ๆนักแสดงและทีมงานกองละคร เรื่องมหัศจรรย์รักดอกซากุระทุกคนเลยนะครับน่ารักทุกคนเลยครับถ้ามีอะไรผิดพลาดวันนี้ขออภัยด้วยนะครับออกอากาศทางช่องเก้า เอ็ม คอร์ด เอช ดี สามสิบ เร็วๆนี้ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับมหัศจรรย์ดอกซากุระก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ